เดี๋ยวพี่จะมาตอบน้องคนนี้นะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่เคยนั่งสมาธิแล้วไม่สงบ พี่เป็นคนคิดมาก พี่จะเล่าประสบการณ์ของพี่ตอนปี58ให้ฟัง เผื่อจะลองเอาไปใช้ดูบ้าง เผื่อจะได้สงบลงได้ เช้าวันหนึ่งพี่ลงมาล้างจาน พี่กำลังยืนล้างจานอยู่ แต่พี่เห็นความคิดของพี่น่ะ มันแยกออกอ่ะ ไม่รู้มันเห็นได้ยังไงนะ พี่เห็นความคิดของตัวเองอ่ะ มันคุยกันเจ๊ะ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 เหมือนนกกระจอกเลย แต่ไม่ได้เห็นด้วยตานะ แล้วร่างกายพี่ก็ยืนอยู่อีกที่หนึ่งนะ แต่พี่กลับไปเห็นความคิดตัวเองที่แบบมันคุยกันเหมือนนกกระจอกเลย แล้วจิตพี่ก็เลยถามว่านี่มึงจะคุยอะไรกันนักหนาวะ ทำไมร่างกายอยู่ตรงนี้แล้วจิตอยู่อีกที่หนึ่งวะ แต่วันนั้นพี่เลยลองไปนั่งสมาธิดู มันก็ไม่สงบนะ พอมันไม่สงบปั๊บพี่ก็เลยพูดขึ้นมาเลยเอามึงชอบคิดใช่ไหม มึงชอบคิดเดี๋ยวกูพามึงคิดเอง พี่ก็ว่าอย่างนี้เลยนะ นั่งลงปั๊บหลับตาทีเนี้ย พามันคิดเลย พี่พามันคิดเรื่องอะไรรู้ไหม พี่พามันคิดเรื่องว่าเอาตอนมึงเกิดใหม่ๆอ่ะมึงเป็นยังไง รูปร่างมึงเป็นยังไง เอาผ่านไป5 ปี รูปร่างมึงเป็นยังไง10 ปี รูปร่างมึงเป็นยังไง ทีเนี้ยจิตมันก็คิดไปเรื่อยๆของมันนะ มันไม่ได้ใช้สมองคิดนะทุกคน เวลาพี่คิดนะมันแปลกมาก ข้างในพี่น่ะจิตพี่นะมันคิดนะ พี่ก็พามันคิดว่าเกิดใหม่ๆเป็นยังไง ร่างกายเป็นยังไง5 ปีร่างกายเป็นยังไง20 ปีร่างกายเป็นยังไง30 ปี40 ปี50 ปีร่างกายเป็นยังไง60 ปีร่างกายจะเป็นยังไงและ70 ปีร่างกายจะเป็นยังไง ทีเนี้ยพี่พามันคิดแบบพามันคิดจนวนรอบเลยนะ ใช้จิตคิด มันเป็นความละเอียดมาก รู้ไหมนั่งทีละ3 ชั่วโมงก็ไม่รู้เจ็บรู้ปวด นั่งจนตัวเบาอ่ะนั่งจนตัวลอยพี่รู้สึกเลยนะว่า ความเจ็บความปวดมันไม่มีเลย แล้วรู้ไหมตอนที่คิดอยู่น่ะพี่มันพิจารณาอยู่มันมีเสียงตอบรับตอบรับข้างในด้วยนะพี่ไม่รู้ว่าใครที่ทำที่เป็นแบบนี้ไหมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ บางวันนะพี่ก็พามันคิดเลยว่าอ้าวความโกรธเนี่ยถ้าโกรธขึ้นมาเนี่ยแล้วโกรธเขานะเขารู้ไหมไม่ แล้วโกรธเขานะใครทุกข์เราเขาก็เป็นตามเรื่องของเขา แล้วทำไมต้องไปว่าเขาผิดล่ะเหมือนเราเราก็เป็นตามเรื่องของเราเราก็ยังว่าเราถูกเลยเขาก็เป็นตามเรื่องของเขาพอพามันคิดนะมันเข้าใจเรื่องนั้นมันเข้าใจเรื่องนี้ มันเข้าใจแล้วมันเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นมัน ทีเนี้ยมันเป็นความสงบของมันเองเลยนะสงบแบบชนิดที่ว่ามันไม่แส่สายไปเรื่องอื่นเลยแล้วมันเป็นความนิ่งที่ละเอียดอยู่ในใจ มันก็คิดพิจารณาหาเหตุหาผล อะไรที่มันแย้งขึ้นมาแล้วจิตดวงหนึ่งพี่ก็ตอบเลย ตอบจนมันซักไม่ได้ ตอบจนมันหายสงสัย ตอบมันจนไม่มีข้อแย้ง ตอบได้ทุกคำตอบจนจิตดวงนั้นไม่มีข้อแย้ง ไม่มีข้อสงสัย แล้วมันก็เข้าใจแล้วมันก็วางไปได้ทีละเรื่อง วางไปได้ทีละเรื่อง วางไปได้ทีละเรื่อง รู้ไหมว่าบางครั้งน่ะ จิตดวงหนึ่งพี่น่ะ มันพูดคำว่า มันบอกพี่ว่า นี่คือปรมัตถ์พี่น่ะไม่เคยรู้เลยนะว่าคำว่าปรมัตถ์น่ะคืออะไร พี่บอกตรงๆนะ พี่ไม่เคยรู้คำบาลีพวกนี้เลย พี่ก็เอาคำพูดที่ง่ายๆในแบบที่พี่เข้าใจอ่ะ มาพูดให้ฟัง จิตพี่เนี่ยเขาพูดขึ้นมาว่า นี่คือปรมัตถ์นะ สิ่งที่พี่รู้พี่เห็นเนี่ยนี่คือปรมัตถ์นะ พี่ก็จะถามอยู่ว่า ไหนใครตอบพี่ได้บ้างว่าคำว่าปรมัตถ์น่ะคืออะไร อันนี้เมื่อปี58นะ แล้วทีนี้วันหนึ่งนะ พี่ก็เลยคิดขึ้นมาว่า วันเนี้ยจะขอนั่งสบายๆนะ วันนี้จะไม่คิด พี่ทำใจโล่งๆเลย ดิ่งจิตลงไปทีเดียว ไม่รู้ว่ามันถึงไหนนะทุกคน ทีนี้น่าจะประมาณ3 ชั่วโมง วันนั้นครั้งเดียวนะ แล้วพี่ก็เดินลงมาข้างล่าง พี่กำลังจะไปจับผ้า พอพี่ไปจับผ้าปั๊บพี่กำลังจะคิด ทีนี้ข้างในพี่น่ะมันพูดขึ้นมาว่า มึงจะคิดทำไม มันเป็นภาระของจิต รู้ไหมทุกคน มันไม่ให้พี่คิดอะไรเลย ตั้งแต่ตอนนั้นนะ พอพี่จะคิดมันก็ไม่ให้พี่คิด ทีนี้นะมันเป็นตอนเย็นเนาะ พี่เย็นพี่ก็เลยจะลงไปเดินเล่น พี่ก็เดินลงไปตรงซอย2นะ ตรงซอย2น่ะ บ้านหลังนั้นเขามีศาลพระภูมิ ตอนพี่เดินลงไปมันก็ไม่รู้สึกอะไรนะ พอพี่เดินไปตรงถึงศาลพระภูมินะทุกคน ขนพี่น่ะลุกไปหมดทั้งตัว ทีนี้ก็เอ้าทำไมเป็นอะไรวะ ทำไมขนลุกทุกวันก็เดินมาก็ไม่เห็นเป็นอะไร แล้วที่พี่ก็เดินออกมา พอเดินออกมาพ้นจากตรงนั้น ไอ้ความรู้สึก ไอ้ขนลุกซู่น่ะมันก็หายนะ แล้วพี่ก็เลยว่าเอ้ามันหายนี่หว่า ตกลงกูเป็นอะไรวะ ทีนี้พี่เข้าบ้านนะ ทีนี้มานอน พอพี่จะนอนนะ พี่ได้ยินเสียงสวดมนต์น่ะ พี่ได้ยินเสียงสวดมนต์น่ะ เต็มเลยก้องลั่นบ้านเลย เสียงแบบสวดเยอะมาก ทีนี้พอมาตกตอนน่าจะเป็นตอนบ่าย แล้วเสียงสวดมนต์นี่มาจากไหนเหมือนเมื่อคืนนี้เลย แล้วเสียงสวดน่ะเพราะมากนะทุกคน ก้องกังวานน่ะ แต่ไม่ได้ยินด้วยหูนะ พี่ได้ยินด้วยอะไรก็ไม่รู้ แล้วทีนี้พี่ก็เลยเดินไปหาลูก พี่ก็เลยถามว่าได้ยินเสียงสวดมนต์กันไหม เขาก็บอกไม่ได้ยิน อ้าวแล้วทำไมพี่ได้ยินอยู่คนเดียว นี่แล้วมันเป็นเรื่องแปลกมากนะทุกคน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ แล้วพี่พูดได้เต็มปากเลย ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือพลังงาน แล้วคนที่จะเชื่อมพลังงานเหล่านี้ได้ ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถึงจะเชื่อมพลังงานเหล่านี้ได้ แล้วจะหายสงสัย พี่พูดได้เต็มปากเลยว่า พระพุทธเจ้าท่านยังอยู่ ท่านไม่มีร่างกายสังขาร แต่ท่านยังอยู่ ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านไม่มีแค่ร่างกายสังขาร แต่จิตวิญญาณของท่านก็ยังอยู่ ยมทูตมีจริง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีร่างกายก็จริง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในรูปแบบของพลังงาน ยังอยู่ พี่ก็ไม่รู้จะอธิบายให้ทุกคนฟังยังไงนะ มันต้องรู้เอง มันต้องทำเองแล้วรู้เอง จะได้หายสงสัย สิ่งที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พี่ทำมากับตัวเอง แล้วผ่านมาได้กับตัวเอง ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทำให้ถึง แล้วจะได้หายสงสัยนะ และที่พี่เล่ามาทั้งหมดนะพี่อยากให้รู้ว่าความสงบเนี่ย แค่เราพิจารณา แค่เราพามันคิด ไม่ได้เอาสมองคิดนะ ให้เอาจิตคิด มันพิจารณาอยู่เนี่ย มันคิดที่จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใครไหม ไม่ มันคิดที่จะไปผิดผัวผิดเมียใครไหม ไม่ มันคิดที่จะไปพูดจาโกหกใครไหม ไม่ มันคิดที่จะไปลักทรัพย์ใครไหม ไม่ เป็นการรักษาศีลไปในตัวไหม ใช่ไหม เป็นศีลไหม ตอบ แล้วขณะที่เราพิจารณาอยู่เนี่ย จิตเราไม่ได้แส่สายไปไหนเลย มันก็ค้นหาเหตุหาผลของมันอยู่ในนั้นน่ะ มันเป็นสมาธิไหม ตอบ แล้วขณะที่มันคิดพิจารณาหาเหตุหาผลน่ะ ว่าสิ่งนี้เป็นแบบนี้ ความโกรธมันเป็นแบบนี้ มันโกรธแล้วใครทุกข์เขาก็เป็นตามเรื่องตามราวของเขา เมื่อจิตพิจารณาเรื่องพวกนี้อ่ะ ตอนเกิดขึ้นมาใหม่ๆร่างกายเป็นแบบนี้10 ปีร่างกายเป็นแบบนี้20 ปีร่างกายเป็นแบบนี้30 40 50ร่างกายเป็นแบบนี้ ขณะที่มันพิจารณาเนี่ย มันเป็นปัญญาไหม มันเป็นปัญญาหรือเปล่า ตอบ แล้วขณะที่มันคิดหาเหตุหาผลอ่ะ จนจิตดวงนั้นมันเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแจ่มแจ้งอ่ะ มันวาง สรุปว่าเนี่ย การแค่เราใช้จิต แค่เราใช้จิตเนี่ย พิจารณา มันได้ทั้งศีล มันได้ทั้งสมาธิ เพราะมันไม่เสียสาย มันได้ทั้งปัญญา เพราะเราพิจารณาความจริง เมื่อเข้าใจมันได้ถึงความหลุดพ้น เห็นแล้วใช่ไหมว่าศีลสมาธิปัญญา และความหลุดพ้นมันอยู่ตรงไหน แล้วไปวิ่งหาอะไรกัน แล้วขณะที่พิจารณาอยู่น่ะ ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวหรือใส่กางเกงชั้นในอ่ะ คิดได้ไหม แค่คิดว่าตอนเกิดร่างกายเป็นยังไง10 ปี 20 ปีร่างกายเป็นยังไงอ่ะ ใส่กางเกงในอยู่ตัวเดียวน่ะ พิจารณาได้ไหม มันต้องได้อยู่ในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ไหม ตอบ เรานั่งถ่ายหนักถ่ายเบาอยู่อะเราสามารถคิดได้ไหม มันจำเป็นไหม ต้องอยู่ที่โน่นที่นี่ บางคนเขียนคิ้วทาปากเขานุ่งสั้น ๆ เนี่ย ถ้าเขาคิดแบบนี้เขาคิดได้ไหม มันจำเป็นไหมต้องอยู่ในรูปร่างแบบนั้นแบบนี้หรือเสื้อผ้าการแต่งกายแบบนั้นแบบนี้มันจำเป็นไหม อยู่ไร่อยู่นาทำงานอยู่เพลินๆคิดได้ไหม ตกลงเนี่ยศีลสมาธิปัญญารู้หรือยังว่ามันอยู่ที่ไหน ความหลุดพ้นมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในจิตเรา บุญก็อยู่ในเรา ทุกข์ก็อยู่ในจิตของเรา มันหลุดก็หลุดที่จิตของเรา ที่พิจารณาที่ไต่ตองศีลสมาธิปัญญา มันอยู่ที่นี่ทั้งหมด ตามหากันนักหนา ใช่ไหม ไม่ต้องไปพูดถึงนิพพานหรอก แค่รู้จักเอาความทุกข์ออกจากใจตัวเองนี่ก็คือที่สุดแล้ว ใครที่จิตไม่สงบ ลองไปทำเหมือนที่พี่บอกดูนะ พี่หวังว่าคลิปนี้ของพี่จะทำให้ทุกคนเข้าถึงความสงบกันนะ ยินดีล่วงหน้า ลองทำดู